เฮ้ยอามามัดนังมันเก่า
วันเอาดีบ่บัด
มา
เอาตัวตั้งมันบ่
ต่อไป พระเอกหนุ่มรูปหล่อจากอุดร ที่ร้องเพลง หอมดอกผักขะแยง ชื่ออีหลีมันก็คือ อีสานบ้านของเฮา
พ่อไหนนะ พ่อไป เราสอน
บ่เป็นหยังสามรอบก็บ่เป็นหยัง
ครับ
อ้าว
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงดำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าหอมหวนหวน เหมือนหมอลำว่ากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาโตอีสาน ผู้ยากินกับแก่ผู้คนแลเกี่ยวประกาศควายคุยเสร็จจากงานเห็นยาอ่อนตามกันนา แกงก็พุ่งปูตื่นเช้าตรู่รีบออกนา เป็นคนไทยอุดนา รีบนำฟ้าฟ้านำฝน อีสานบ้านของเราอาชีพเราแต่งานร่อน เอานาผู้ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า เฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า
อ้าวมวน
มวนเอ้ยโอ้ โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้ โอ้นอโอ้โอ้ โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกลมร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนั่นและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงน้องแห่งเลือดอายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินไป นับวัน จะ กายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูง ทุ่งรุ่งตรงแล่นแตรลุ่งตรุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อบ้านของ เฮา เนี่ย
มีเบสมีซิงเขามันก็มี
โอ้ยแม่นแล้ว
อัดเสียงเขาก็อัดจังซี่ล่ะ